You know I'm gonna get.
ก็ต้องกราบสวัสดีคนดูที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับ คุณก็อยู่กับผม Oxalis s นะครับ วันนี้ผมก็กลับมาแล้วหลังจากที่ผมหายไปนานมาก วันนี้ผมจะมาโชว์การอเวกม้าสิบทีนะครับ นี่ นี่ก็เป็นของที่ผมเตรียมมาเลยนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปรับชมกัน ไม่ ไม่ต้องพูดอะไรให้มากนะครับ ไม่ได้พูดนานครับ เขินปากตัวเองครับตอนนี้ ขอโทษนะครับสำหรับผู้ติดตามทุกคนที่ผมหายไปนาน วันนี้ก็มาลงคลิปสักหน่อย ที่ผมหายไปนานนี้ไม่ใช่อะไรนะครับ ผมไปฟาร์มยาถาวรอยู่ แต่ว่ามันไม่ได้สักที ผมก็เลยไม่มีกำลังใจลง มาดูการอเวกม้าดีกว่าครับ การอเวกม้านี่ก็ผมขอตัวไหนก็ได้นะ ที่ไม่ใช่ดูม เพราะผมมีดูมแล้ว เอ้า ล้มอีก <coughs> เดี๋ยวแลกอันนี้ก่อนเนาะ น่าจะได้สักประมาณ สิบทีหรือ สิบเอ็ดทีนะ
Legendary horses are no longer a
เดี๋ยวผมแลก อันนี้ก่อนลากกีบเท้าก่อน จัดไป เราจะเน้นไปที่ไม่ดีเน่ก็เพกาซัสนะครับ เอาม้าใส่คอกไปเลย ฟื้นฟู มาดูว่าถ้าผมเอาเวกม้าสิบทีทีเดียวเนี่ยจะมีจะติดไหม <coughs> เออเออเออเอาเริ่มจากการใส่ดูมไปก่อน ใส่ดูมไปสัก ใส่ดูมไปสักหนึ่งร้อยก่อนครับ อ่า ฝึกฝน ใส่ดูมหนึ่งร้อยแล้วก็ใส่ เอ่อ ใส่เพกาซัสหนึ่งร้อย จัดไป ไม่พูดพร่ำทำเพลง กดหินโคน แล้วก็กดปลุกพลังไป มา ปิ้ง ปิ้ง เอื้อ มาตาย ต่อไปครับ ต่อไป อาใส่ดีเน่ไปอีกสักห้าสิบไป เอ้ย ใส่ยี่สิบห้าดิ อ่า ดีเน่ยี่สิบห้านะ อย่างละห้าสิบเซน แล้วก็ใส่เพกาซัสไปอีกห้าสิบ จัดไป ใช้หินคอนลุย มา หนึ่งสองสามสี่ห้านี่ผมยังไม่ค่อยลุ้นเท่าไหร่นะ หนึ่งสองสามสี่ห้า เดี๋ยวเราไปลุ้นสักหกเจ็ดแปดเก้าสิบครับ คือถ้าติดหนึ่งถึงห้านี่คือแบบแม่งโคตรฟุกอะครับ ดูโอกาส หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ใส่ดูมไปห้าสิบไป เฮ้ย ใส่ดูมไป เออ ห้าสิบไป ต้องอย่าใส่ให้มันเป็นเลขคี่นะ เดี๋ยวเวลามันหายมันจะเป็น ทศนิยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่ยี่สิบห้า ต้องมาแล้ว จัดไป กายล่าง เอื้อ มาตาย เฟลที่ เรากดไปสามทีแล้ว เฟลที่สี่ เฟลที่สี่ใส่ ใส่นี้ไปอีก อ่ะ ใส่ให้มันเป็นเลขคู่เนาะ เอาใส่ดูมไปห้าสิบไป ดูมร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ใส่ไป อีกสัก เอ่อ เท่าไหร่วะ ขาดอีกเท่าไหร่ สี่สิบเจ็ด เออ ตามนั้นแหละ ลุย มา ติด ปิ้ง อ้ว ม้าตาย ชื่อม้า ชื่อม้าก็บ่งบอกถึงจุดจบ The End ใส่ไป สี่เฟลแล้ว เฟลที่ห้า อันนี้ใส่ไปสักสี่สิบแปด ที่เหลือใส่อันนี้เลย เดี๋ยวใช้พวกที่มันเป็นเศษๆก่อนนะครับ ใส่ไป ลุย มาเถอะ เพกาซัส เพกาซัส อืม เพกาซัสไหมล่ะ ต่อ ห้าสิบ ดีเน่ ยี่สิบหกอ่ะ โอเค ใส่ไป ดีเน่ ดีเน่มาลูก ดีเน่ ปิ้ง เอือ What the fuck ห้าสิบไป ดูม ของดูมมีเยอะต้องยัดยัดมันไปเยอะๆก่อน อืมอืมอืม มาแล้วเนี่ย จัดไป อืม มามายา กำเนิดจากค่าย กำเนิดจากคอกโอซาริส อือหือ มาตาย อะไรเนี่ย หน้าจอแม่งบั๊กอีก เฮ้ย เจ็ดเฟลแล้วนะครับ ฮัลโหล อันนี้ใส่ไปอีก ห้าสิบเอ็ดไป มัน เดี๋ยวจะใส่นี้ไปสอง โอเค เป็นยี่สิบ โอเค ที่เหลือใส่อันนี้ไป <coughs> แปลงร่าง ตื่นมาลูก มีปีกออกมา กางปีก อือหือ แม่งไม่กางปีกว่ะ อืม ใส่นี้มั่งดิ ลากกีบเท้าเนี่ย แปดเฟลแล้ว แปดเฟลแล้วเด้อ จัดไป อุ้ย ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ย เก้า โอเค กด ลุย มา ผมเตรียมหินคอนเอาไว้แค่สิบเองอะ อืม อืม หัวอุ่นเลย อ่ะ ลองใส่ ลองใส่ฝั่งนี้เยอะมั่งดีกว่า ลองใส่แปดสิบไปเลย นี่ไง เพกาซัสหนึ่งร้อย แล้วก็ดีนี่อีก ต้องมาแล้วเพกาซัส มันจะได้ไปต่อยอดเป็นดีมี่ไง ปิ้ง ไกลล่าง ไกลล่าง เอื้อ หินคอนจะหมดแล้ว หินคอนเหลืออีก อุ๊ย หินคอนเหลือศูนย์ เดี๋ยวผมไปซื้อหินคอนก่อนนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนที่ผมซื้อหินคอนเลยนะ ต้องสละชุดแฟร์ ลาก่อนนะลูก ไป เก้าสิบสามเม็ด ไป ไป สองร้อยเม็ด โอเค โอ้โห เสื้อไป เอาให้หมดเหลือแต่ธนูไป ลาก่อน <coughs> เราน่าจะกดได้อีกสักประมาณสองที ถึงปะวะ ใส่ไปเลย อันนี้ใส่ไปเลย เจ็ดสิบห้า <coughs> ผมว่าต้องมาว่ะ มันต้องติดแน่ ใส่ไปอีกสัก เท่าไหร่ดี สิบสามเหรอ โอ้ สิบสามก็พอ <coughs> ลุย ติด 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 อืม การเอาเวคครั้งนี้ สิ้นเปลืองยิ่งนัก <coughs> โอ้เรากดได้ถึงสิบสองทีเลย เอาจัดไป ลุย มา ปิ้ง เอือถึงปะ ที่สุดท้าย ถึงปะ รวมกันถึงไหมเนี่ย ไม่ถึง ไม่จบแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ